ไหมพี่ขายดีป่ะครับ
โอ้โหบรรยากาศโคตรเงียบเลย ดูดิ โคตรเงียบเลยไม่รู้คนไปไหนหมด
เหมือนผมเลยอ่ะ ยังไม่ได้ลูกค้าตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ได้กี่ตังค์ล่ะ
โอ้โหท่อเย็นน้ำแข็งจะจับแล้วเนี่ยไม่ได้เลยสักบาทเลยวันเนี้ย
โอ้
แล้วผมไม่มีตังค์นะจะทำอะไรก็ลำบากนี่เห็นไหมผมหิวมากเลยไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเลยเนี่ย
หิวเหรอ
หิว
ไม่ยาก เฮ้ยนี่เลยหมู ข้าวเหนียว
โอ้ยนะ เกรงใจเกรงใจ
เกรงใจอะไรเฮ้ยถึงเวลานี้เราต้องช่วยกันเฮ้ย นี่ อ่ะ หนึ่งชุด
โอ้นะ งั้นเอางี้นะงั้น ผมติดไว้ก่อนแล้วกันผมมีผมมาให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมมีมาให้นะขอบคุณครับนะขอบคุณครับโอ้
โอเคโอเคตามนั้น
ได้อิ่มท้องแล้วเนี่ยโอ้โห
สบายแล้ว
อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังครับหมูปิ้งครับหมูปิ้งเฮ้ยเฮ้ยลูกค้าประจำ
ร้านนี้อร่อยค่ะ
ครับ
ซื้อทุกวัน เอาเหมือนเดิมนะแต่วันนี้เอา5 ไม้พอนะคะ
ครับห้าไม้ห้าไม้ได้ครับ สักครู่สักครู่ครับ
ต่อไปอาจจะไม่ได้มาซื้อแล้วนะเพราะว่าจะต้องย้ายจากที่นี่ไปอยู่ที่อื่น
อ้าวทำไม อ้าวเหรอครับ
จ้ะ
โอ้
ไม่อดกินหมูปิ้งอร่อยๆเลย
เฮ้ย โอ้โห แม่ เลยขาดลูกค้าประจำไปคนละ
ค่ะถ้าแวะมาจะมาช่วยซื้อนะ
ครับผมครับผม
ไม่ต้องทอนนะเอาไปหมดเลยช่วยกัน
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ น้องมอไซค์ไปส่งพี่หน่อยดิ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ผมฝากน้ำก่อนนะ
ได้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 
เดี๋ยวมาเอานะโอ้โหทิปร้านน้าตั้ง100
โอ้โห
ไม่ทิปมอไซค์ผมพันเหรอ
เฮ้ยถอยได้ถอยได้
นะ
อ้าว
มีตังค่าหมูแล้ว
ไหน เฮ้ยทำไมจะมาจ่ายเหรอ
เอามาจ่ายมานะ
ไม่เก็บไว้ก่อนเล่า
เดี๋ยวก็มีเอางี้เดี๋ยวน้ามาขายใหม่ผมค่อยขอติดใหม่
ฮะ อ่ะได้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  thank you thank you
เหมือนกันช่วยกันนะ มีก็ต้องจ่ายของซื้อของขาย
เต็มที่เต็มที่
นะช่วยผมเยอะนะโอ้ แล้วเป็นไงผมไปตั้งนานนะขายได้เพิ่มมากไหม
ขายไม่ได้เลย เนี่ยกำลังเก็บร้าน
โอ้ถามจริงดิ
จริง
ไม่ได้เลยเหรอ แล้วไงเนี่ยหมูเหลือตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้จะทำไง
ทุนจมหมดเลยอ่ะแล้วพรุ่งนี้ อยู่กันยากจังเลยยุคนี้เนาะ
ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ก็ต้องทนน่ะ เก็บร้านแล้ว
แล้วพรุ่งนี้มาขายกี่โมงอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนที่ ดูก่อน
มานะ
ฮะ
มานะ
จะมาขายเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอะ
โอ้น้าถ้าน้าไม่มาแล้วใครจะอยู่เป็นเพื่อนผมผมก็นั่งเหงาๆลูกค้าก็ไม่มีน้าไปอีกคนเนี่ย เอาจริงผมไม่มีสีสันในชีวิตเลยเนี่ยน้าคือแบบเพื่อนคุยผมเลยเนี่ย มาก่อนนะ คนเราต้องสู้ดิ
ก็รู้ว่าคนเราต้องสู้แต่แกดูบรรยากาศสิ มันเงียบอ่ะ
แบบน้าพูดไปมันก็เงียบเหงาจริง
ใช่ไหมล่ะ
ผมก็อยากช่วยนะถ้าผมหาลูกค้าได้เยอะๆ
ลูกค้าหมูมาลูกค้าหมูหมูปิ้งครับหมูปิ้งหมูปิ้ง
อ๋อ ลูกค้ามาพอดีเลย
ตังกูเมื่อไหร่ได้
พี่โอ้พี่
ขอไว้นั่นน่ะไม่ต้องไหว้กูกูอยากตัง
รู้ครับพี่เฮ้ย พี่
มีแค่นี้นะ
ครับพี่ ผมเพิ่งขายได้120เองพี่ ผมขอแล้วครับเอาไปต่อทุนครับพี่
กูจะเอาอันนี้ดอกเบี้ยกู พรุ่งนี้กูมาใหม่อีกรอบนึง
โอ้พี่ผมขออีก 2,000 นะพี่
เตะทีเดียวหักแล้วเว้ย
โอ้พี่จะทำผมเลยครับพี่ผมขอโทษครับพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเอาใหม่ต้องไล่ตังกลับไปนะ ถ้ากูไม่ได้นะ มึงเตรียมนั่งกินนอนกินได้เลย ตบนี่ทีเดียวมึงเอามาพาดแดกเลยบอก
พี่ อย่าทำผมเลยพี่ผมขอครับพี่
พรุ่งนี้นะ
ครับครับ หมูพี่หมู
เจ้าหนี้เหรอนะ
เจ้าหนี้ไปเอาตังค์เขามาเนี่ยมาลงทุนขายหมูนี่แหละ
เอาของก็ขายไม่ได้ แล้วเอาตังค์เอาหมูไปเนี่ยแล้วน้าจะหาเงินจากไหนอะ
ก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ แล้วจะ มาขายอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เนี่ยเจอสภาพแบบนี้ดูเด็มาเอาตังค์ไปแล้วเนี่ยเพิ่งจะขายได้120เอง
โหอยู่ยากมากเลย แล้วพรุ่งนี้จะมาเอาตังค์จากน้าเนี่ยนะ
ใช่
น้า เราแย่แล้วนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ ชีวิตจะอยู่ไงเนี่ย น้ากินอะไรยะ
กินไม่ลงหรอกเจอสภาพแบบนี้เข้าไปอ่ะจะกินอะไรลง
ผม ไม่รู้จะช่วยน้าไงดีเลยอะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคิดหาทาง
เวลาผมไม่มีอะไรจะกินอะน้าก็ช่วยให้หมูปิ้งกับข้าวเหนียวผมมาตลอดเลยอะ อันนี้คือที่จ่ายวันเนี้ย ไอ้ที่เคยให้กินตั้งแต่ เดือนก่อนเดือนนู้นเนี่ยผมยังไม่เคยคืนให้น้าเลยอะ
อย่าไปคิดมากนะ ตอนเนี้ยยังไงเราก็ต้องช่วยกัน
มันมีทางไหนที่ผมจะช่วยน้าได้มากกว่านี้บ้างไหมเนี่ย ผมมันก็แค่วินมอไซค์รับจ้างธรรมดาคนเดียวเนี่ย นอกจากเรื่องขับมอไซค์กับเรื่องถนน รู้จักคนผมก็ทำอะไรไม่เป็นแล้วอะนะ
คนมันไปไหนหมดวะเนี่ย
โอ้ย โห น้าพูดมาผมสะดุ้งเลยเมื่อกี้จะหลับอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีคนมันนั่งมอไซค์บ้างเลย
ถึงว่าเดี๋ยวมันเงียบอย่างเงี้ยไม่รู้คนไปไหนหมด
คนซื้อหมูปิ้งมีไหมอะนะ
โห มาตั้งแต่เช้านี่ยังขายไม่ได้เลยอ่ะ
หรอ
เออเนี่ย บานเลย
เออ งั้นเตรียมไว้เยอะกะเอาทุนคืนให้ได้นะ
ใช่
เฮ้ยนะ
เฮ้ยยังไงเนี่ยวันเนี้ย
พี่ ผมว่าแล้วพี่ขออีกสักวันนะพี่ขออีกสักวันนะครับ
วันหนึ่งอะไร
ขออีกสักวันนะ
กูให้โอกาสไปแล้วนะเมื่อวานอ่ะมึงอยากเจ็บตัวใช่ไหมฮะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่อย่าทำนะเฮ้ย
มึงไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ย
อ๋อนี่มีพวกเหรอ
เฮ้ย
มีพวกใช่ไหม เดี๋ยวกูมาใหม่ ฝากพวกมึงสองคนไว้ก่อนนะ
เฮ้ย โห นะ เป็นไรบ้างนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บตรงไหนไหมนะ
ไม่เจ็บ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยคนใจร้ายนี่มันก็จิตใจมันทั้งแบบ โหคนแก่ก็ทำได้เนี่ย โหของก็ขายไม่ได้อย่างนี้ นี่มันชักจะแบบหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ รู้ทั้งรู้ว่าขายไม่ได้เงินไม่มีมันก็ยังมาเอาเงินอีกนี่มันยังไงเนี่ยน้าเอาไงต่อนะ นะ
อืม
แล้วตกลงเราจะเอาไงกันต่อเนี่ย
น้าคงไม่ไหวอ่ะน้าคงต้องเลิก แล้วเราอ่ะว่าไง
ผมอะ
อืม
ไม่ต่างจากน้าหรอก ผมก็ไม่ไหวแล้วน้ายังขายไม่ได้ผมก็ไม่มีคน คนมันไม่ออกมาเลยเนาะ
ใช่
ไม่วิ่งไม่เดินทางอยู่แต่ในบ้าน
อืม
แล้วผมจะเอาตังค์จากไหนผมก็ขับมอไซค์เป็นอยู่อย่างเดียว ผมว่าผมจะขายมอไซค์นะเอาเงินค่ามอไซค์ เป็นค่ารถกลับบ้านแล้วเนี่ยบ้านนอก ไปกินข้าวที่บ้านดีกว่า ที่นี่มันต้องใช้ตังค์ ไม่ไหวเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะจำหนูได้ไหม
อ๋อครับครับครับจำได้ครับ
พอดีว่าอยากกินหมูมากๆเลยอ่ะแต่ว่าไม่รู้มีแก๊ปมีแพนด้าส่งบ้างไหมคะ
โห ผมไม่มีแก๊ปแล้วครับแล้วผมก็ไม่มีรถส่งด้วยครับ จำมอเตอร์ไซค์คันที่ไปส่งคุณได้ไหมครับ
จำได้ค่ะจำได้
ผมจะให้มอเตอร์ไซค์คันที่เคยไปส่งเอาไปให้ไม่ทราบว่าจะรับกี่ไม้ดีครับ
50ไม้ข้าวเหนียว30 บาทค่ะ
ครับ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 ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้มอเตอร์ไซค์ไปส่งเดี๋ยวนี้แหละครับไอ้บอย
อะไรนะ ตกใจเลยเนี่ย
ลูกค้าขาประจำเขาโทรมาเขาอยากกินหมู
เอา ก็ดีนี่ก็ขายได้อะ
แต่ว่า เขาไม่ได้มาเอานะต้องไปส่งของที่บ้านเขาเอ็งจำบ้านที่เอ็งไปส่งได้ไหมล่ะ
จำได้ เออดีเลยน้าขายหมูได้ ผมก็ได้ตังค่ารถด้วย
เออเฮ้ยไปไปไปเตรียมหมูไปเอาข้าวเหนียวกับหมูไปส่งไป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 
เอ้ย ผมไปส่งก่อนนะ นะดอก
ครับ
ดูสิครับอันนี้อะไรเอ่ย
กระตัง
ค่าหมูปิ้งอ่ะอันนี้ของน้าครับ
thank you
ผมหักค่ารถไปแล้วนะ
สวยงาม
ผมก็ได้น้านี่แหละขายของได้ผมก็เลยได้ค่ารถไปส่ง
ใช่
สบายใจ ในวิกฤตที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ มันไปไม่รอด แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกัน ร่วมมือสามัคคีกัน เราไปรอดได้นะ
เออเอ็งพูดถูก ถ้าอย่างนั้น
น้าขายหมูปิ้งผมซิ่งไปส่งจังหวะนี้เปลี่ยนชื่อร้านเลยนะเป็น
ปิ้ง
หมูซิ่ง
หมูซิ่ง
เอ้
เออ
ย
เฮ้ย เยี่ยม
เอาไหมเยี่ยมจับมือนะ
เอ้ย เฮ้ยปล่อยมือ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 
ทำไม อะ ไปเอ้ยยังไง
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
ผมว่าลูกค้าหรือเปล่าเอ้ย
เออ โหลครับร้านหมูปิ้งน้าดอกครับ ครับผมสั่งหมูปิ้งเหรอครับ เท่าไหร่ครับ20 ไม้ ข้าวเหนียว10 บาทได้นะครับเดี๋ยวให้ผมมาเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับอย่างนี้
เอ้ย
สบายแล้วเฮ้ยอย่ามัวช้า
ไปส่งเลยดีกว่านะ 20 ไม้
ไอ้จัด หมูหมู20หมู20
ข้าวเหนียว10 บาทนะ